สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นางสงกรานต์ปีนี้มีนามว่า นางรากษสเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร ทัดดอกบัวหลวง มีโมรา หิน เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือโลหิตหรือเลือด อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายถือธนู เสด็จประทับเหนือวลาหะหรือหมู หลังจากนั้นเรามาดูคำทำนายของนางสงกรานต์ประจำปีนี้กันนะคะ รากษสเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร มีคำทำนายของปีนี้ว่า จะเกิดอันตรายกลางเมือง จะเกิดเพลิงภัยและโจรผู้ร้าย ผู้คนจะเจ็บไข้นักแล วันพุธเป็นวันเนา ข้าวจะแพง คนทั้งหลายจะได้รับความทุกข์ร้อน แม่ม่ายจะพลัดที่อยู่ วันพฤหัสบดีเป็นวันเถลิงศก พ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลาย อันไปค้าขายในประเทศต่างๆ จะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทอง และมีความสุขเป็นอันมากแล นางสงกรานต์ไสยาสน์หลับเนตร หรือนอนหลับตา พระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดี เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ เสาร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตกสี่ร้อยหา ตกในเขาจักรวาลร้อยหกสิบหา ตกในป่าหิมพานต์ร้อยยี่สิบหา ตกในมหาสมุทรแปดสิบหา ตกในโลกมนุษย์สี่สิบหา เกณฑ์ธาราธิคุณปีนี้ตกราศีกรกฎชื่ออาโปหรือธาตุน้ำ ทำนายว่าน้ำมากน้ำท่วม เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้ นาคราชให้น้ำหกตัว ทำนายว่าฝนดีตลอดปี เกณฑ์ธัญญาหารชื่อปาปะ ข้าวกล้าในไร่นาจะได้หนึ่งส่วนเสียสิบส่วน คนทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยากลำบากแค้น เพราะกันดารอาหารบ้าง เป็นอันมากนักแล